โอ้โห ขาวจูนพูน เห็ดดอกงามๆ เดียว ยังงาม งามคัก ว้าว พุ้น ดอกนี้ได้บ่ โอ้โห พี่น้อง ดอกนี่ปานพระสังกัจจายน์พี่น้อง ปวดตุปุอยู่ <laughs> โอ้ย อ่อนซ้อนเห็ดเนาะจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุขุสุขคน มาเด้อพี่น้องเอฟซี มาเก็บเห็ดนำป้ายุกับลุงจอด ดูใบไม้ร่วงเข้ามาแล้วจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ พุ้นน่ะ ใบไม้เต็มเลยจ้ะ ใบไม้หลายๆ จังซี่เห็นเห็ดก็ยากเด้จ้ะนี่ เพราะว่าใบไม้กับเห็ดก็จะคล้ายๆ กันนะ โอ้ย พี่น้อง ซุ่มเลย เห็ด โอ้โห ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งอันหมวกส้มปีนี้ออกหลายหลายพี่น้อง ออกหลายอีหลีจ้ะ ตลาดดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ อวบเลยจ้ะ ขาวจุ่มปูน หม่องนี้คันฝนตกแน่เขาก็สิอันชุ่มชื้นนี่จ้ะหม่องนี้ นี่ เห็ดเล็กโตเร็วเลย
Hier auch 5, 4, 5 Stück. Hast du nicht alles gesehen?
ป๊าด ดอกนี่นะพี่น้อง ดอกนี่ยังงาม งามคัก ว้าว พุ้น อวบๆ อุ้ย ผัก งามคักจ้ะ ไม่กี่เซน ตัดเอา งามจ้า ดอกนี่ ลุ้นไปนำกันจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหัวส้มหม่องนี้สิได้จักดอกจ้ะ ออกเป็นหมู่อีกแล้วจ้ะ งามเลยจ้ะ โอ้ พี่ไอ้นะเนาะ ดอกนี้ Da hier eine, aber klein. งามเลยจ้า เห็ดหมู่เดียวเด้อจ้ะพี่น้องนะ เห็ดงามๆ พี่น้อง หมู่เดียว ตัดขาก็มี บ่ตัดขาก็มี เจอแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานจ้า ปาด โอ้ย เบิ่ง ทากน้อย เฮ้ย ถ้าฝนตกจังซี่ล่ะจ้า อันทากนี่ก็สิออกมาหากินอันเห็ดแม่พี่น้องพุ้นล่ะ ทาก พุ้นล่ะ แน่นปึกเลยจ้า ได้อยู่พี่น้อง ไป มันหมานเด้อ เห็ดผึ้งหวานดอกแรกของมื้อนี้จ้า โอ้ย พี่น้องค่ะ อุ้ย สวยๆ เลยจ้ะ งามเลย ฮอยคนอัน <laughs> ฮอยคนเตะ ฮอยหยังน้อนี่เนาะพี่น้อง จ้ะ ตุปุเลย งามจ้ะ ทากแทะพี่น้อง ได้อยู่ งามเลย ดอกนี้ได้บ่ โอ้โห พี่น้อง ป๊าบ งามเนาะ โอ้ย สวย พี่น้องเอ้ย ดอกนี้งามเลยจ้ะ โอ้ย แฝดนี่ สองดอกนี่อย่างสวยเลยจ้ะ สามดอกใกล้ๆ กันมาชีจ้ะ มีอีกบ่ ลุงจอดเพิ่นว่าดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งนั่นว่าอยู่ไสเนาะ ผู้หาเห็ดก็ไปก่อนแล้วพี่น้อง หาแล้วซี้ไว้ถ่า อ้าว อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ นี่เห็นแล้ว อยู่ในโพรงหญ้า ผึ้งขาลายหม่องนี้ อัน ขายาวๆ งามๆ พี่น้อง เขาจะขายาวเลยจ้ะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจ ป้ายุอ่านทุกๆ คอมเมนต์เด้อพี่น้อง ปื๊ด เบิ่งดอกนี่พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดเขาอยากออกมั้งนะ อยู่ใต้ขอนไม้ได้บ่ โอ้ย ทรงคือสิบ่ได้แล้วนะจ๊ะ ได้บ่ ได้อยู่จ้ะพี่น้อง ขายังแน่นปึ๊กเลย เห็ดผึ้งเกาลัดหม่องนี้ดอกงามงามพี่น้อง หม่องนี้เคยมาเก็บอันอวบๆ นะพี่น้อง งามๆ ไหม นี่ เห็นไหมจ้านะ ตุมุติมิอยู่ ว้าว กระโดดไปละ นี่ดอกหนึ่ง เห็นไหมจ้า พอละ โอ้ย ซ่อนนะพี่น้อง ใกล้ๆ กันจ้ะ อ่ะ มีอีกบ่ เป็นตุลาเฮ้ย โอ้ย ดอกนี่พี่น้องพุ้นนะ งามเลยจ้ะ เห็ดอันนี้ต้องจับค่อยๆ ว่าซั่น <laughs> ดอกเขาสิหักจ้ะ
Wenn du stehst, siehst du das, aber wenn du läufst, siehst du gar Bestimmt unter dem Blatt versteckt.
ปาด ดอกนี่ ปาด ดอกหนึ่งพี่น้อง เนอะ ดอกหนึ่ง นี่เห็ดผึ้งเกาลัดหม่องนี้เขาจะเห็นไหมจ้าพี่น้อง ดอกงามๆ งามเลยจ้า พุ่นน่ะ ดอกนี้ สองดอก สวยๆ จ้ะ ดอกนี้ เห็ดผึ้งเกาลัดนี่ เขาจะออกเป็นหมู่คือกันนี่จ้า นี่เห็ดอันนี้นะ ตัดขาแน่ บ่ได้ตัดขา ว้าย ดอกนี้ก็งามจ้ะ
บ่ได้ตัดขาพี่น้อง
อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอฟซี มาเก็บเห็ดนำกัน มาเจอหมู่เห็ดอันผึ้งเกาลัดจ้ะ หมู่ใหญ่คือกันบัดนี้ จอดบ่เห็น เพิ่นไปเห็นดอกไกลๆ โอ้
จ้าบ่
เอ้ย ดอกนี้พี่น้อง โอ้โห ขาวจูนพูน โอ้ย งามแท้นี่นะ
ดอกนี้พี่น้อง ซ่อนนำป้ายุบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้ได้เก็บเห็ดหมวกส้มงามๆ อีกแล้วจ้ะ งามๆ อวบๆ
ปาด พี่น้อง อันนี้มาอันป่าใหม่แล้วเด้อจ้านี่ นี่ป่าอันที่ป้ายุมาเก็บดอกงามๆ แม่พี่น้องในหม่องนี้ เดี๋ยว ปาด ดอกนี่ อ้วน อ้วนๆ อวบๆ ปื๊ด ดอกนี้พี่น้องเอ้ย ดอกนี้ก็งาม โอ้ย หม่องนี้ทั้งอวบทั้งขาว จูนพูนสวยจ้ะ
สวยเลย
โอ้ บ่ได้พี่น้อง บ่ได้ซ้ำ ได้ดอกเดียวจ้ะ นี่ สองดอกเลย โอ้ย จับดีๆ เด้อลุงจอดเอ้ย ระวัง <laughs> ระวังตกขี้งัวเด้อ <laughs> เห็นเห็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ย มาแต่เลิกงานมา มันยกขาก็สิบ่ขึ้นไปปีนฮั้วให้นี่ ใครอยู่ลุงจอดเพิ่นคนผอมพี่น้อง ถ้าเป็นคนอ้วนนี่ก็คือสิบ่ไหวดอกจ้ะ นี่ได้แต่เห็ด เห็ดดอกงามๆ เดียว
Da liegt auch noch einer.
เดี๋ยวป้ายุสิตัดขาถ้าลุงจอดเนาะจ้ะ ดอกนี่มันพี่น้อง อวบๆ อุ้ย ไอ้เมื่อกี้มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องพุ้นนะ อุ้ย เห็ดหม่องนี้งามอีหลีจ้ะ เห็ดผึ้งอันนี้บ่มีแมงจ๋อเด้จ้ะนี่ หมานอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งมื้ออื่นสิพาพี่น้องเอฟซีไปป่าใดเนาะมื้ออื่นนะจ้ะ เฮ้ย สิพาพี่น้องเอฟซีไปเก็บเห็ดอันหนังไก่เนาะมื้ออื่น ป่าเห็ดหนังไก่บ่ได้ไปเลาะ อุ้ย เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง ลูกลุงเพิ่นก็ชวนออกไปเที่ยวช้อปปิ้งมื้ออื่นนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าลุงเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากไปพะนะ เพราะว่าเมืองอันหนึ่งเขามีงานเนาะจ้ะ งานประจำปีนี่แหละจ้ะ มื้อนี้ก็เก็บเห็ดมันๆ รัวๆ อีกแล้วจ้ะ เห็ดอันผึ้งหมวกส้มแหม กับเห็ดผึ่งเกาลัดจ้ะ ตัดเอา ตัดเอา <laughs> จ้ะ บัดนี้สิเข้าบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอดเด้อจ้าพี่น้อง ป้ายุขอให้พี่น้องเอฟซีจงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า